ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร 063-078-4999 Line @sri_999 ลาดตระเวนทางอากาศจ่อลุยโฉบเหนือภูมะเขือ ส่งซิกเรนเจอร์ RDF ล็อกเป้าดับห้าวเขมร ไทยพร้อมเปิดมากๆในขณะนี้ค่ะ ล่าสุดเช็คสภาพพร้อมรบหน่วยการบินแล้ว เตรียมส่งโฉบชายแดนไทยกัมพูชา สนับสนุน RDF Ranger เชื่อว่าทุกท่านน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีนะคะ ว่าสถานการณ์ในขณะนี้ไม่มีอะไรปกติค่ะ โดยเฉพาะบริเวณอีสานใต้ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณช่องบกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทหารไทย เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันเกือบทุกวันค่ะ ล่าสุดนี่ก็บานปลายถึงขั้นเหยียบกับระเบิดขาขาดแล้วชัดเจนค่ะว่าทหารไทยไม่มีทางยอมแน่นอน ต้องจบด้วยเขมรต้องรับผิดชอบนะคะ และอีกหนึ่งจุดที่คนไทยให้ความสนใจก็คือจุดสุ่มเสี่ยงในการปะทะด้วยนะคะ บนภูมะเขือทหารกัมพูชา มีการสร้างฐานที่มั่น สร้างบันไดเหล็ก บันไดไม้ มีการขึงสลิง สร้างกระเช้าเอาไว้ลำเลียงส่งกำลังบำรุงขึ้นไปบนนั้นค่ะ ซึ่งทางด้านทีมข่าว The Critic ของเราก็มีการสืบค้นข้อมูลเพิ่มนะคะ ถึงกองกำลังของทางฝั่งไทยเอง ที่มีการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง มีหน่วยเรนเจอร์ หรือหน่วยลาดตระเวนและรักษาความมั่นคงของไทย ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน หนึ่งในนั้นก็คือบริเวณภูมะเขือ มีภารกิจสำคัญก็คือลาดตระเวนตามแนวชายแดนและตรวจตาพื้นที่เสี่ยงต่อการลักลอบเข้าเมือง หรือการบุกรุกจากกองกำลังต่างชาติ ตั้งฐานสังเกตการณ์แล้วก็ดักซุ่มในจุดยุทธศาสตร์เช่นพื้นที่สูงบริเวณเนินดอยต่างๆ รอบภูมะเขือ รวมทั้งมีการประสานงานกับหน่วย RDF หรือหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ในการปฏิบัติการตอบโต้ฉุกเฉิน อีกทั้งยังปฏิบัติการร่วมกับทหารราบ ทหารพรานในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและปฏิบัติการหน่วยข่าวกรองชายแดน หน่วยเรนเจอร์ของไทยโดยเฉพาะหน่วยทหารพรานมีบทบาทสำคัญในการลาดตระเวนพื้นที่ภูมะเขือ ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความอ่อนไหวด้านความมั่นคง โดยเฉพาะในพื้นที่ภูเขาป่ารกทึบ หรือแนวเขตที่ยังมีข้อพิพาท เนื่องจากพื้นที่ภูมะเขืออยู่ในโซนยุทธศาสตร์ มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นการบุกรุกชายแดน วางทุ่นระเบิด การลักลอบเข้าเมือง หรือการตั้งฐานกองกำลังฝั่งตรงข้าม ซึ่งหน่วยเรนเจอร์ก็มีความคล่องตัวสูง เหมาะกับภูมิประเทศแบบภูเขาและป่า มีประสบการณ์ลาดตระเวนระยะไกล และการดักซุ่ม การลาดตระเวนแบบกองกำลังเบา ปัจจุบันหน่วยเรนเจอร์มักจะปฏิบัติภารกิจร่วมกับ RDF และหน่วยข่าวกรองทางทหารในการเฝ้าระวังภัยคุกคามบริเวณภูมะเขือ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ วันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านของศูนย์การบินทหารบก ประกอบไปด้วยกรมบิน กองพันบินที่ 1 กองพันบินที่ 2 กองพันบินที่ 3 กองพันบินที่ 9 กองพันบินที่ 21 กองพันบินที่ 41 และกองพันป้องกันฐานบินดำเนินการตรวจสภาพความพร้อมรบ การฝึกกองพันบินเฉพาะกิจประจำปี 2568 เพื่อรองรับสถานการณ์ที่คุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ณ ลานจอดอากาศยานกองพันบินที่ 2 โดยผู้บังคับการบินมอบโอวาทและให้กำลังใจกำลังพลที่แสดงออกถึงความพร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ผู้บังคับการกรมบินได้เน้นย้ำกำลังพลในทุกระดับให้เกิดความเชื่อมั่นในศักยภาพความสามารถ และความมุ่งมั่นของกำลังพลทุกนาย ให้มีความพร้อมและความเสียสละในการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย และขอให้ภาคภูมิใจในเกียรติยศที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยของประเทศไทย ด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง เป็นกำลังหลักในการที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนต่อไป ซึ่งหน่วยนี้นะคะก็จะถูกส่งบินลาดตระเวนตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแน่นอน ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าภูมะเขือจะจบลงอย่างไร หรือจะนิ่งแบบนี้ต่อไป และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ